สวัสดีครับผมสวัสดีทักทาย พี่น้องชาวเครื่องเสียงผ่านทางช่อง YouTube บองดำอินดี้แล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ด้วยละกันครับผม พอดีผ่านมาทาง บ้านเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม มาเจอทีมงานนี้นะครับ โอ้ น่าจะเตรียมงานแห่นะนี่พี่น้องครับผม ใส่เทรลเลอร์ คาร์ดิออยด้วยนะ ว่าธรรมดาดิ โอ้ เทรลเลอร์คาร์ดิออยเลยเว้ย ก็จะยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ชำนาญจริงๆนี่ขับรถแบบนี้นะ เลี้ยวยากนะครับผม โอ้ มันต้องตีวงกว้างครับ ถ้าไม่ตีวงกว้างก็เลี้ยวเข้ายากนะ ถอยไหมถอยไหมตีวงกว้างไว้ ขอบคุณสปอนเซอร์ที่ร่วมเดินทางไปกับช่อง YouTube บองดำอินดี้แล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ด้วยละกันครับผม ทั้ง 10 กว่าเจ้า 10 กว่าท่านครับไม่ว่าจะเป็นร้านกิติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศ ร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสัง ร้านชัยพล sound and Light โคราชนะครับ APL Audio Thailand ตู้ลำโพง เทอร์โบแปรผัน ตู้ลำโพง F26 รถแห่ปรีชามิวสิกออนทัวร์รถแห่ในชบา sound นะครับ ช่างหนุ่มอำเภอโนนสุวรรณนะครับ พงพิทักษ์อีโว ใครอีก นี่ บุกบ้านเจ้าของเครื่องเลยนะนี่อู้ไฟประดับแกก็มีเยอะเลยนะ โอ้บุกถึงสำนักงานเลยดีนี่พี่น้องครับผม
យើងមកយកស្ទេបាក់ទៅบอก យើងមានบอก ยืมกันบอกเนาะ
อาจารย์สวัสดีครับขออนุญาต
ครับผม โอ้
ละลับละล้วงระบบเสียงหน่อย
ได้ครับ
โอ้จะออกงานพรุ่งนี้บ่
ครับผม
ที่ไหนเนาะ
นี่อยู่บ้าน เกลียดครับงานบวชครับ
อ๋องานบวชบ่
ครับ
อาจารย์แห่หรือว่าตั้งเปิด
แห่ธรรมดาครับเปิดใส่รถแห่ธรรมดาครับ
เฮ้ โอ้คาร์ดิออยเลยนะ สองแถวครับพี่น้องครับผม อันนี้ยกขึ้นทั้งหมดเลยแม่อาจารย์นี่
ครับหมดเลยครับ
โอ้ โอ้ระบบเสียง Master Design ด้วยนะพี่น้องครับ แล้วก็จะมีประดิษฐ์ B1000 หนึ่งแท่นนะครับ อาจารย์ทีมงานอะไรนะ
ของหนุ่ย sound ครับ
หนุ่ย sound อยู่อันนี้บ้านเทนมีไหม
ครับเทนมีครับ
เทนมีตำบลเทมนี
ครับ
อำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ
ครับผม
อาจารย์เล่นเครื่องเสียงนานยังเนี่ย
โอ้นานอยู่ครับประมาณ โอ้แรกๆก็เยอะอยู่ครับทำเยอะอยู่ <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อย
อันนี้ชุดที่เท่าไหร่แล้วอาจารย์
โอ้หลายชุดอยู่ครับตัวนี้ น่าจะประมาณ7-8ชุดแล้วครับตัวนี้
7-8 ชุดแล้วโอ้โห
ครับ
มีก็จะเป็นของยามาฮ่าเนาะ
ใช่ครับตัวนี้ใช้นานแล้ว
เสียงดีครับตัวนี้ ฮิตมาก อ๋อยังเป็นอนาล็อก
มันจะเป็นอนาล็อกปกติครับเป็นแนวเครื่องไฟครับผม
ครับผม ไมค์ก็จะเป็นของกิฟอาจารย์ไมค์กิฟตัวนี้เสียงดีไหม
โอเคครับพอใช้อยู่ระดับหนึ่งครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณ6,500ตอนที่ซื้อครับตอนนั้น
อ๋อครับผมนะฮะ EQ 2ตัวเนี่ยอาจารย์ใช้ยังไงครับอาจารย์
ตัวหนึ่งครับ PA อีกตัวหนึ่งครับมอนิเตอร์ครับ
อ๋อแยกกันเนาะ
ใช่ ตัวครับมอนิเตอร์ตัวนี้
cross ก็จะเป็นของ DBX
ครับ
ครับผม B พันนี่ขับเบส
ขับออนครับ
อ๋อ B พันขับ horn
ครับออนตัวครับตัวปากกระสุนครับ
โอ้ <laughs> บุกสำนักงานเลยนะ นี่ครับ อ๋อขับ horn 4 ใบเลยนะอาจารย์
ใช่ครับข้างสองครับ
โอ้โห เอาแล้ว power ที่อยู่บนแท่นนั่นนะ
ตัวนั้นจะเป็นตัว นานแล้วครับตอนนั้นที่ไม่ได้ใช้ครับ
โอ้โห นี่ครับ ไฟประดับอะไรอาจารย์ก็มีครบเนาะ
ครับจะอยู่อีกบ้านหนึ่งครับ
อยู่อีกบ้านหนึ่งอีก
ครับ
โอ้โห แล้วตัวไหนขับเบสครับอาจารย์
9,000ครับ9,000สองแท่นครับ
9,000 2แท่นขับเบส
ครับข้างละสามข้างละสามครับ เสียงกลางก็9,000ครับ
แล้วตัว โอ้ เล่นแต่ของดีเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ยเอาแล้วใน rack นั่นนะครับ
แต่นั้นเป็น9,000เหมือนกันครับ
9,000เหมือนกัน
ใช่ครับ
ของมาสเตอร์นี่นะ
ครับ
โอ้โห
มันจะเป็นเซตของ9,000เลยครับ
มอนิเตอร์ก็จะเป็น AJ
ครับ AJ
มีกี่ใบครับอาจารย์
มี12ใบครับ
12ใบ
ครับ
เวทีพร้อมบ่
ไม่เดินเครื่องไฟครับ
เครื่องไฟอย่างเดียว
ใช่ครับ
ทำไมใช้มอนิเตอร์เยอะจังอาจารย์
นานแล้วครับตัวนี้ใช้มา 3-4 ปีแล้วครับตัวนี้มอนิเตอร์ AJ
โอ้โห
ครับ
แล้วชุดนี้รับงานเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้แฮอยู่5,000ครับ
5,000 3 ชั่วโมงบ่
ครับ ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณ3 ชั่วโมงเนาะ
ครับ
ตู้เบสเป็นของ
ของหน้าเปิดเจบินครับ
เจบิน
ครับ
ของใครครับอาจารย์ซื้อมา
ตัวนี้ของช่างกล้องแต่ก่อนเป็น BV แล้วก็แก้มาเป็นหน้าเปิด
อ๋อ
ครับเราเป็นแนวเครื่องไฟ ครับแล้วตู้
ดอกลำโพงเหรอครับ
เป็นของกิฟต์ครับ18100ครับ
18 นิ้ว
ใช่ครับเป็นเหล็ก2ก้อน
มีทั้งหมดกี่ใบครับอาจารย์
12ครับเบสครับ
12วันนี้ ก็12พอดีเนาะ
ครับ
เทเลอร์1พอดีเลย
ใช่แต่กลางจะขึ้นแค่3ใบอเมเจอร์ก็จะมีอยู่8ใบครับ
มี armature 8 ใบ
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าถ้างานพิธีการนี่จบเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้เหมาะเลยครับอาจารย์งานพิธีการนี่ เดี๋ยวพามาชมครับผมนะ โอ้ ยิงหลังหนึ่งครับผม คาร์ดิออยเลยเทียพี่น้องครับผม จาก BV แปลงมาเป็นหน้าเปิด เอา แจ๋วของแกเหมือนกันนะ อเมเจอร์แท้มีทั้งหมด8ใบ อาจารย์อเมเจอร์นี่อยู่กับอเมเจอร์นานยังอาจารย์อยู่กับอเมเจอร์นานยัง
6 ปีครับ
6 ปี
ครับเข้าปีที่6
โอ้โห
ครับนานแล้วครับตั้งแต่แรกๆของเฮียซงเลยครับ
ตอนนั้นซื้อใบเท่าไหร่
ใบละ30,000ครับ
ใบละ 30,000 ตัวนี้ 32,000ต่อ
ครับแต่ก่อน ตอนนี้น่าจะขึ้นแล้วมั้งครับ
32,000 นะถ้าผมจำไม่ผิด
ครับตัวนี้เป็นตัวแหลมดีเจ90ตัวเก่ายังเป็นตัวเก่าอยู่เลยทีเดียวครับก็ถือว่าใช้มานานแล้วตัวนี้
โอ้โห
ทนมาก
6 ปีนะอาจารย์อยู่กับอเมเจอร์
ครับ 6ปี เข้า7 ปีครับตัวนี้
โอ้
ครับ
มีทั้งหมด8ใบ
ครับ
ไอ้เหี้ย
6 คูณ
แน่นอน
4อยู่ในตู้เก
สุดยอดครับ เสียงมันจะออกยังไงครับอาจารย์มันเป็นตู้แก้แบบนี้นะ
แนวเบียดสายครับนี่ครับ
เบียดสายใช่ไหม
ครับ เราเป็นแนวเครื่องไฟเน้นเบียดสายครับ
มันไม่มีปัญหาใช่ไหมที่อาจารย์แก้ตู้มันมา
ไม่ครับ เพราะว่าห้องมันเหลือนิดเดียวครับเหลือแค่นี้
จาก BV เนาะ
ครับ BB
BV แก้มาเป็นหน้าเปิด
5
เครื่องปั่นเท่าไหร่ครับอาจารย์
13 กิโลครับ
13 กิโล
ครับ
โอ้ รถแห่สมัยใหม่เลยนั่นนี่คาร์ดิออย สุดยอด
นี่สายทะเลรถเกี่ยว
อ่าฮะอ๋อปกติถ้าหน้าเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวปกติ
ครับ
แสดงว่าอันนี้ก็วางไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
มันแล้วแต่รถนะครับบางทีเราใส่6 ล้อแล้วก็ ขวางได้ครับ อันนี้เราแบบเอาแบบเร็วก่อน
อ่ะฮะ โอ้แห่นาค 5,000 บาทครับพี่น้องเปิด sound เนาะ
ครับ
แห่นาคเปิด sound ครับ 5,000 บาท3 ชั่วโมงนะครับ อาจารย์จะเน้นเกี่ยวกับเครื่องไฟมากกว่าเนาะ
ครับเน้นเครื่องไฟครับ
อ่ะติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้างครับอาจารย์
ครับ ของอำพลสมกล้าครับ Facebook ครับว่าหนุ่ย sound ครับ เบอร์โทร 0801613189 ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะมีงานมีการเรียกใช้ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
ไปไกลได้ไหม
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ ถ้าใครต้องการงานพิธีการนะครับแบบใช้เสียงไมค์ใช้มอนิเตอร์เยอะๆเนี่ยแกมีตั้งกี่ใบนะ12ใบบ่
12 ใบครับ
AJ 12ใบนะโอ้ไฟประดับก็มีนะครับพี่น้องครับผมครบจบในที่เดียวเลยครับทีมงาน หนุ่ย sound สุรินทร์ครับผมอ่ะนี่เบอร์โทรก็ตามนี้แล้วกันครับโลโก้ของแกเองเลยฮะ มี โอ้ แจ๋ว ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับผมดีใจที่ได้เจอกันครับผม
ครับผม ครับผม
ผ่านมาทางนี้ก็โชคดีของผมนะ โชคดีของผมที่ได้มาเจอครับผมนะ ทีมงานหนุ่ย sound สุรินทร์ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ